สามีทาสีบ้าน เอ้ยสีรั้วบ้าน ทายังบ่ทันได้แล้วอยู่ โอ้ยแล้วยามใดน้อ อากาศดีเด้มื้อนี้ อากาศดีมากนะคะทุกคนวันนี้ ต้นอันใบใหญ่ๆหันพี่น้องกินได้เด้น เอ้ย บรรยากาศวันนี้ อากาศดีมากทุกคน ทาสีหัว ทาสีส้มนั่นน่ะพี่น้อง ทาตั้งแต่มื้อวานแล้วมื้อวานทาอีกฝั่งหนึ่ง มื้อนี้มาทาอีกฝั่งหนึ่ง นะ เป็นหัวเจ้าของ รั้วบ้านตัวเองนะคะทุกคน ก็ทาค่อยๆเฮ็ดไป ค่อยๆเฮ็ดไป ค่อยๆทาไป